โหดูกุ้ง นี่ครับกุ้งแม่น้ำ ดูดูกุ้งดูกุ้งโอ้โห ตัวใหญ่มากแล้วดู ดูอือ
ทำสดๆใหม่ๆเลย
ทำสดๆใหม่ๆดูยังเคาะป๊อกป๊อกแป๊กๆอยู่เลยเดี๋ยวมาชิมกันสดๆตรงนี้เลย นี่ครับโอ้โหดู อืม อือหือ อือ สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ร้านเจ๊เฟิร์นกุ้งอบวุ้นเส้นนะครับนี่วันนี้พามากินกุ้งอบวุ้นเส้นมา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 ดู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 นี่นี่กุ้งกุ้งนี่ไม่ใช่ดูนี่ นี่ ที่ร้านนะครับมีกุ้งอบวุ้นเส้นมีสองราคานะครับมีราคาหกสิบห้าบาทแล้วก็มีราคาหนึ่งร้อยอ่าเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นสามชั้นแล้วก็กุ้งอบวุ้นเส้นเบคอนนะครับมา ดูดูดูมาเดี๋ยวพาไปดูนี่นี่เราอยู่ที่ร้านกุ้งอบวุ้นเส้นเจ๊เฟิร์นนะครับนี่อันนี้เป็นเบคอนใช่ไหมพี่ อ๋อนี่เป็นสามชั้น
ครับ
นี่
เบคอนกำลังขึ้นเดี๋ยวนะ
เบคอนแล้วก็อันนี้มีกุ้งแม่น้ำกุ้งแม่น้ำนี่ร้อยหนึ่งเนาะ
ครับ
กุ้งแม่น้ำร้อยหนึ่ง
ถ้าเป็นกุ้งแม่น้ำร้อยหนึ่งนี่แบบนี้ แบบนี้พี่
อืม
หนึ่งร้อยบาท
นี่นี่แบบนี้หนึ่งร้อยบาทโอ้กุ้งสี่ตัว
กุ้งสามชั้นกุ้งเบคอนหนึ่งร้อยอันนี้
กุ้งสามชั้นกุ้งเบคอนอันนี้ก็หนึ่งร้อย
กุ้งเบคอน
ดูดูดูคือชำนาญมากครับชำนาญมาก
อันนี้เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมขายตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
เป็นเจ้าเก่าเจ้าเดิมขายตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ครับ
นี่นี่
อยู่ที่เดิม
อยู่ที่เดิมก็คือล็อกนี้เลย
ใช่ครับ
ล็อกนี้เลย
อยู่ตรงนี้อยู่แถวแถวหลังอบจ
ที่เดิม แถวแถวหลังอบจ อืมมาดูมาดู นี่
เส้นเหนียวนุ่มไม่อืด
นี่นะครับเส้นเหนียวนุ่มไม่อืด อันนี้หกสิบห้าบาทใช่ไหมพี่ถ้าเป็นกุ้งอย่างนี้
แบบนี้หกสิบห้าบาทเส้นเท่ากันหมดครับเส้นจะเท่ากันหมดเลยแต่ว่าจะแตกต่างที่
มันมีหกสิบห้า อืม ใส่ใส่ตั้งโอ
อ่ากุ้ง
ดูดูดูนี่กุ้งอบวุ้นเส้น มีหกห้ามีหนึ่งร้อยมีสองราคาเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นราคานี่นี่ โหดูอันนี้เบคอนอันนี้เบคอนเบคอนกุ้ง
เอาใส่ก่อนก็ได้
หกหนึ่งร้อยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
โหดูอันนี้เป็นกุ้งแบบสดๆเลย อืม
แวะก่อนได้เลยจ้าสั่งได้นะคะ
อันนี้เป็นเบคอนล้วนอันนี้เท่าไหร่พี่หกสิบห้า
หกสิบห้าเท่ากันครับแบบนี้หกห้าหกห้าหกห้าหมดเลย
หกสิบห้า อันนี้หกห้าหกห้า
จะแยกถาดชัดเจนครับ
ฝั่งนี้หนึ่งร้อยถ้าหนึ่งร้อยจะเป็นกุ้งแม่น้ำไซส์ใหญ่
น้ำ
อ่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวดึงตัวนี้ออกมาตัวนี้ไม่ให้มันอยู่
โหดู step step โหดู step step นี่ต้องเคาะก่อนต้องเคาะก่อน โหดูกุ้ง นี่ครับกุ้งแม่น้ำ สี่ตัวร้อยโอ้โห นี่นี่อันนี้เป็นกุ้งแม่น้ำ คือตัวใหญ่มากครับ นี่ก็คือนี่เลยกุ้งแม่น้ำ อันนี้เป็นเบคอนเบคอนกุ้ง เบคอนกุ้ง นี่อันนี้เป็น ไซส์หกสิบห้าไซส์หกสิบห้า
เอาผสมสองอย่างนะพี่
เจ๊เฟิร์นกุ้งอบวุ้นเส้นนี่ ร้านนี้ขายดีมากครับปีที่ปีที่แล้วงานกระท้อนก็เห็นคนลุมเยอะมากเนาะ นี่นี่นี่
ว่าจำป้ายร้านให้ดีนะครับ
จำป้ายร้านให้ดีครับอันนี้นี่นี่นี่ป้ายสีแดงๆอย่างนี้แวะเลยครับมีคำว่าเจ๊เฟิร์นกุ้งอบวุ้นเส้น งานโรตารี่เปิดขายวันที่สามถึงสิบสองตุลา วันนี้เป็นวันลองไฟ อะไรครับพี่
เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมง
เปิดตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเช้า
ถึงสี่ทุ่ม
ถึงสี่ทุ่ม อืม
ว่าจนกว่าของจะหมด
หรือหรือจนกว่าของจะหมด นี่ มามาเดี๋ยวมาชิมเลยดีกว่าชิมเลยดีกว่า มามาชิมกันนะครับนี่กุ้งอบวุ้นเส้นกุ้งแม่น้ำ เนี่ยครับเขาเรียกกล่องนี้หนึ่งร้อยบาท ดูดูกุ้งดูกุ้งโอ้โห ตัวใหญ่มากแล้วดูควัน นี่ ดูอือ
ทำสดๆใหม่ๆเลย
ทำสดๆใหม่ๆดูยังเคาะป๊อกป๊อกแป๊กๆอยู่เลยเดี๋ยวมาชิมกันสดๆตรงนี้เลย นี่เห็ดเห็ดหอมเห็ดหอมมาชิมก่อน โอ้ร้อนร้อนร้อน อืม อืม อร่อยอร่อย เดี๋ยวมากินกุ้งมาแกะกุ้งแล้วดูดูดูซูมซูมซูม นี่ลาดอย่างนี้ครับโอ้โหดู อืมจิ้มซีฟู้ดเดี๋ยวขอว่างก่อนขอว่างก่อน โอ้โหดูดูดู เอาไงดีเอาไงดีขอตะเกียบตะเกียบแล้วกัน นี่
อุ้ยหัวกุ้งมันฉ่ำมาก
อือหือ อือเด็ดเด็ด แล้วกุ้งแม่น้ำตัวตัวใหญ่มาก นอกจากกุ้งแม่น้ำที่ร้านก็มีเป็นเป็นสามชั้นกุ้งอบวุ้นเส้นเบคอนอบวุ้นเส้น เริ่มต้นที่หกสิบห้าบาทแล้วก็ กล่องใหญ่อย่างกุ้งแม่น้ำเนี่ยกล่องละกล่องละร้อยคือ กุ้งตัวใหญ่มากแล้วก็ที่สำคัญสดใหม่ แวะมาได้ครับงานโรตารี่เกษตรแฟร์ครั้งที่เจ็ด ที่อำเภอเมืองลพบุรีนะครับ อืม โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณครับ กุ้ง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 นี่อันนี้คือกล่องละหนึ่งร้อยบาทนะครับกุ้งสี่ตัว ก็จะมีกุ้งกับเบคอนอันนี้เท่าไหร่พี่ร้อยหนึ่งใช่ไหมร้อยหนึ่งนี่ส่วนถ้ากุ้งอย่างนี้เท่าไหร่หก หกห้าหกห้าหกห้านี่หกห้าแล้วก็มีเบคอนมีสามชั้นก็หกห้าเหมือนกัน นี่ฝากด้วยนะครับร้านกุ้งอบวุ้นเส้นเจ๊เฟิร์น นี่นี่เจอป้ายสีส้มๆแบบนี้แวะได้เลย นี่ขอบคุณมากครับ